ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไม่ได้สร้างแต่อาณาจักรท่านสร้างพุทธจักร เพราะเมื่อสร้างพุทธจักรแล้วเนี่ยประชาชนที่อยู่ในอาณาจักรก็จะเป็นประชาชนที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ก็คงไม่หยุดที่จะทำ4อย่างที่ตั้งปณิธานไว้สำหรับชีวิตที่เหลืออยู่นะคะก็คือจะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและก็จะสืบสานอารยธรรมของบรรพชน จะสร้างคนดีในสังคมไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนแล้วก็ช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างพระเจ้าอยู่หัวถ้ามองเป็นผู้ชายธรรมดาสักคนหนึ่งเนี่ยความเหนื่อยยากตรงนั้นเนี่ย ก็สุดแล้วนะสำหรับที่จะเปรียบว่าความเป็นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเนี่ยตรงนั้น ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำต่อไปโดยที่อย่าไปคิดถึงว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงไหนแต่คิดไปว่า เราเอาประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ตรงนั้นแหละพระองค์จะเหนื่อยน้อยลง